โอเคลงคุณยังไงทั้งทีเลยฮะโอ้โหแล้ววายเต็มแบบนี้หน้าแดงลงโอ้โหรู้เรื่องโอ้โหพองเลยสักแสนเลยเหรอ เฮีย โอ้ยพี่คิดเป็นแสนเลยเหรอ โอ้ยหนึ่งแสนหกร้อยสามสิบสองบาทอะ บ้านี่เป็นสามสิบนะ เอาดีเพื่อน คำเตือนวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตามเพราะในระยะยาวคนเล่นจะจบที่เสียเสมอถ้าอยากเล่นลองไปถามพ่อกับแม่ดูก่อนนะจ๊ะ กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยสายเสี่ยงดวงทุกท่านด้วยนะครับผมนะ นี่ฮะนะวันนี้เราเจออีกแล้วนะพี่นะกับช่องอาจารย์นัท ยาสั่งฮะ นะก่อนอื่นเลยนะพี่นะ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆและกิจกรรมดีๆนะครับผม นะวันนี้ฮะมาฮะนะอยู่กับเกมคาวบอยฮะ นะอัตราการชนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ฮะนะอย่างที่บอกฮะนะผมเล่นตามสูตรผมเล่นตาม เอ ไอ เนาะใครอยากได้สูตรได้ เอ ไอ ได้ก็อย่างที่บอกฮะนะลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดนะจ๊ะ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับเบ็ดสามสิบมาซื้อไปเลยฮะสองพันสองห้าสิบฮะ
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
จัดไปฮะ นะเนี่ยอย่างที่บอกเว้ยพี่ๆนะที่นี่แม่งเล่นได้นะแม่งเล่นง่ายแม่งตามง่ายเว้ย เออ นะลองเปิดใจดูกัน อึ๊บอ่านะที่ไหนเล่นไม่แตกไม่แจกไม่จ่ายก็ลองเปลี่ยนที่เล่นกันดูนะพี่ๆนะเผื่อจะเฮงเผื่อจะปังเนาะแล้วที่นี่นะน้องบอกเลยฝากถอนขั้นต่ำเนี่ยขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะ ไม่มีติดเทิร์นไม่มีอันถอนคูณสามสองว่าไงจ๊ะเออยังไม่ลงดิ นะหกร้อยยี่สิบสี่บาทฮะ ได้อยู่นะไม่แย่ฮะ มับไง นะ เริ่มแย่แล้วนะเฮ้ยมันเริ่มแย่แล้วนะ เฮ้อ นะ เออ ไปฮะโอ้ยไม่ไหลอะดิ เออไอสัตว์เรียบร้อยนะ เรียบร้อยอะ นะเจ็ดร้อยเก้าสิบสองบาทครับนะ
ไอ้สัส
ได้แต่เก็บความในใจ นะดอกแรกไม่เป็นไรฮะนะเออครั้งแรกไม่เป็นไรฮะอย่าให้มีครั้งสองนะครับผม นะอ่ะเบสสิบจัดไปฮะ โอ้ยจะรู้อ่ะ อะไรครับนี้ แล้วบอกพวกกันเออ มาฮะเบสสิบลองลุ้นกันดูฮะจะเฟียวหรือเปล่านี่ไงโอ้โหแล้ววายเต็มเลยไม่ได้ใช้ได้เลยฮะ นะใครงงอะไรสงสัยอะไรนะพี่ๆนะคอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับผมนะหรือลิงก์ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดนั่นแหละน้องปักไว้แล้วนะเข้ามาทักเข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะ เงินรางวัลก้อนโตไปก่อนฮะหกร้อยเก้าสิบหกบาทนะวิ bet สิบมีกำไรว่ะเออ bet สิบมีกำไรว่ะเอเอเต็มเลยเออสวยฮะ โอ้โหไม่ได้ไปต่อฮะ นะครั้งแรกฮะไม่เป็นไรฮะอย่าให้มีครั้งสองฮะ อ่าทุนห้าพันเดี๋ยวลองดูฮะนะวันนี้จะจบกันไปที่เท่าไหร่ฮะ มาไปเออ ไปจ้ะ ไปจ้ะ เออเอาหน่อยเว้ย เลยเลย นะเจ็ดร้อยสี่บาทนะโอ้ยเบ็ดสิบมีกำไรเว้ยเออ สวย โอเครู้เรื่องฮะนะเงินรางวัลรวมฮะนะหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบฮะอ่า เบ็ดสามสิบเข้าแล้วปะนะซื้อไม่อย่างเดียวฮะนะวันนี้ลุยกันไปฮะ ได้บ้างเสียบ้างฮะนะปกติฮะนะของเรื่องนี้นะเรารู้กันอยู่แล้วเนาะ นะจะหาเว็บดีๆเล่นอย่างที่ผมบอกครับพี่นะ นะไม่ต้องสนใจหรอกนะเอาแค่ว่านะตรงไม่ตรงไม่รู้หรอกนะแต่กูเล่นได้แล้วกูขอให้กูถอนได้เท่านั้นเพียงพอแล้วฮะเออ นะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
Okay.
นะของแบบนี้นะพี่เนาะเออเล่นก็กว่าจะแตกพอเล่นแตกก็ถอนไม่ได้อีกนะเจอแบบนั้นไปก็ประสาทเสียเปล่าๆนะครับพี่นะ เนี่ยใครเจอใครคิดว่าเว็บที่ตัวเองเล่นอยู่ไม่มั่นคงนะกลัวโดนบิดโดนโกงก็ลองเปลี่ยนไปเล่นที่นี่ดูกันนะถ้าเล่นที่นี่แล้วมันไม่ดีก็กลับไปเล่นที่เก่าก็ได้นะไม่ว่ากันนะ
Okay.
เออมาลองดูนะผมโอ้โหแล้ว bet สามสิบมันเป็นอะไรวะยังมันไม่เอาเพื่อนเลยอะ ฮัลโหล นะสี่ร้อยสามสิบสองบาทนะ สังเกตป่ะโดนได้โดนได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ว ย้ำ bet สามสิบไปนะสองพันสองร้อยห้าสิบอะ ไป จับมือ นะถ้าสมมุติฐานนี้เป็นจริงนะครับผมนะเออไม้นี้เราจะต้องบวกฮะ นะเราเล่นตามสูตรเล่นตาม เอ ไอ แบบนี้นะโดยปกติแล้วที่ผมเล่นนะพี่นะมันไม่ค่อยเสียหรอกนะมันมันยังไงเล่นแล้วมันมีกำไรอ่ะนะไม่ค่อยโดนหรอก นะแต่ก็เป็นนะเนี่ยเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ <laughs> คูณสิบหกโอ้โหทีเดียวหายฮะ ว้าวแล้ว ติดอยู่เอ้ยเคได้ต่อเออมีต่อไหม มีอุ้ยมีต่อฮะมีต่อไหม โอ้ยนะเบาๆไปก่อนฮะหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดบาทฮะ อ่ะเหลือหกหมุนฮะ หมวกโอเค ปั๊บเอาคิวต่อฮะ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ หนึ่งโอ้ย เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ ช่องหนึ่งโอเคลงหุ่นยังไงทั้งเคเลยฮะโอ้โหแล้ววางเต็มแบบนี้หน้าแดงลงโอ้โหรู้เรื่องโอ้ยพอเงยสแสนเลยเหรอ อี โอ้ยพี่ คิดเป็นแสนเลยเหรอ โอ้ยหนึ่งแสนหกร้อยสามสิบสองบาทอะ ไอ้บ้านี่เป็นสามสิบนะ เอาดีๆเพื่อน เฮียอะไรเนี่ย เป็นสามสิบแต่เป็นแสนเลยเหรอ เฮ้ยโอ้ยังไหลอยู่ โอ้ยคาวบอยฮะ นี่นะวันก่อนผมเล่นอะไรวะผมเล่นค็อกเทลนะ bet สามสิบผมก็แตกแสนไอ้เหี้ยโอ้โหมันแตกอีกแล้วเหรอ โอ้ยมันเกิดขึ้นจริงฮะนะของมันมีจริงครับพี่ๆฮะ นี่ฮะใครไม่เคยสัมผัสอัตราการชนะแบบนี้นะครับพี่นะลองเปิดใจเปลี่ยนที่เล่นดูกันนะ นะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกครับจังหวะนี้ฮะ โอ้ยบอกแต่บอกได้คำเดียวว่าของแน่ฮะเงินดูฮะเงินรางวัลรวมฮะหนึ่งแสนสี่พันเจ็ดร้อยบาทฮะโอ้ย เฮีย ทุนห้าพันกำไรแสนหนึ่งฮะนะเลิกฮะ นะฝากไว้ด้วยนะอยากเล่นอยากตามที่เดียวกันกับผมนะครับผมนะอยากมีสูตร เอ ไอ นำเล่นนะครับนะลิงก์อยู่ในคอมมูนนะลิงก์อยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดนะไปคอมมุงเฟลกูนะเออ ดีฮะดูเอาครับ นะใครไม่เคยสัมผัสอัตราการชนะแบบนี้นะลองเปิดใจเปลี่ยนที่เล่นดูกันละกันนะบอกไว้แค่นี้แหละเออ นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะพี่นะเจอกันใหม่คลิปหน้านะใครเห็นคลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับผมนะ รู้เรื่องนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะอ่าไปแล้วจ้ะบ๊ายบายฮะจุ๊บๆฮะ